ครับผมน้ำมนต์ด้วยกันครับเป็นสิริมงคลกับเราครับ
สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปพิชิตเขาวงพระจันทร์นะครับ 3,790 ขั้น ครับผม
ไป
ไปกันเลยครับผม ก่อนจะขึ้นเหมือนขาลอยๆยังไงก็ไม่รู้ครับ ไปกันครับผม
แล้วก็ความว่าเอ้ยก็ล้มได้ไงอย่างนี้เดี๋ยวเขาไปช่วยอย่างนี้เหรอ
อันนี้เรากำลังจะเริ่ม
ประมาณ โอ้ มันคนลื่นไงลื่นแล้วต้องการความช่วยเหลือ ความรักเกิด
ไม่คืนขนาดนี้เลย
เดี๋ยวเราเตรียมขึ้นขั้นแรกกันเลยนะครับผม
ก็อาศัยกำลังศรัทธา
เริ่ม
ไป
ของพี่น้องนี่แหละครับ
ไ
กันครับ
ก็หลายแสนนะครับ
ป
ครับได้ช่วยกันครับ
ในรอบเดือนนะครับก็หลาย
อยู่ได้
พระศาสนาอยู่รอด
ไป
ก็ศาสนาก็อยู่ได้พุทธศาสนิกชนก็จะได้มาใช้อาคารสถานที่แห่งนี้
ตรงนี้มีผูกผ้าแดงด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
เชิญเลยครับบูชา
มา แรกๆเลยขึ้นทีละสองทีละสาม
ใครยังไม่มีผ้าแดงนะครับ
<laughs> อ๋อก็ต้องบูชานี่นะ
ใช้ปากแดงไม่ได้นะต้องใช้
บอกเลย500แล้วนะครับ
เล่นหอบเหมือนกัน
อยากได้กระสอบบ้างอะ มองบันไดดิเวลาเดินขึ้นอะ
นั่งพักกันก่อน เมื่อย นี่มีร้านอาหารด้วย
โอ้1,000 ขั้นแล้วนะครับ
เออ
ไป 1,500แล้วอ่ะ แต่ก็เฉยๆอ่ะ
นี่
เฉยๆ1,500เนี่ย
โอ้ มีราคาข้างบน
ไป มันบอกว่า2,000ขั้นสู้ๆวัดซาน เหลืออีก1,000กว่าๆ แต่ก็เฉยๆ
นี่ ดูหนทางอีกยาวไกล
แต่ยังไม่ตึงเลยขา
2,000 กว่าขั้น 2,500
อีกนิดเดียวครับ แต่ดูขายังอ่อนอยู่เลย ขายังแข็งอยู่ เหมือนคอเลย ไป
เล่นเอาหอบเหมือนกัน ไปยัง
ไป3,000 ขั้นแล้วนะครับผม อีก790ครับ
<laughs>
ฝากติดตามด้วย
นู่น โอ้
พี่บิ๊ก
ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะครับผม
โอ้ ย
ดูเหงื่อดิดูเหงื่อดูเหงื่อ ดูเหงื่อดิไม่ค่อยมีอะครับ
<laughs> นี่ไง
แต่ก็เปียก
<laughs>
ครับผม
ต่อแถวตักข้าวต้ม
แล้วทำไมอ่ะ โยกขึ้นมาเนี่ย
ต่อแถว มาข้างบน
บอกให้ซื้อหอยลายกระป๋องมา
เขาบอกว่าให้กินข้าวต้มข้างบน
เขาบอกว่าข้าวต้มข้างบนอร่อย
ข้างบนอร่อย
อันนี้เราก็จะมาต่อด้วยที่รอยเท้าพระพุทธบาทนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันเลยครับ
ไป
เราก็จะมาต่อกันที่ ถ้ำนะครับลงไปในถ้ำครับ ไปเลยครับ นี่นะครับทางลงถ้ำ
อันนี้คือภายในถ้ำนะคะ
เราก็จะมาต่อที่ผานางฟ้าครับยกช้างเสี่ยงทายนะครับผม
อืม
เดี๋ยวไปยกช้างกันครับไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอเอาฤกษ์เอาชัย ขอรางวัลที่หนึ่ง
<laughs>
<laughs> ไปครับ
ไป
ตอนนี้เราก็เดินถึงลงมาข้างล่างแล้วนะครับ ขาขึ้นใช้เวลาไป1 ชั่วโมง 45 นาที ตอนลงใช้เวลาไป45 นาทีครับ
อืม
ตอนนี้ก็ ไม่เหนื่อยอ่ะดูที่เสื้อดิไม่มีเหงื่อ เสื้อแห้งอ่ะเหมือนเหาะลงมาครับ เหมือนเหาะลงมา
แน่ใจเหรอว่าเสื้อแห้ง
แต่ที่จริงหอบชิบหาย
<laughs>
ไปแล้วครับผม จบคลิปเขาวง
พบกันใหม่ปีหน้า
ครับผม